วนตบ ตบ กินหญ้าเก่งจัง บุบบับบุบบับ <laughs> กระแทกทีเดียวร่วง <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวฟาร์มครับ จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชครับ ทุกท่านเห็นครับฮะข้างหน้านี่เป็น สายพันธุ์ไฮบริดนะครับ ที่เป็นยุโรปเลือดสูงนะฮะเป็นเพศเมียครับนะฮะที่เห็นข้างหน้าครับ เป็นรุ่นสาวครับรอการตรวจการตั้งท้องนะครับชุดนี้เลยเวลาวัวเป็นสาวก็จะประมาณนี้ครับนี่นะฮะ จะเป็น สีแดงเป็นสีดำเนี่ยครับชุดนี้เลยนะฮะ วันนี้มีหญ้าครับมีหญ้าสดก็น้องก็ได้กินหน่อยชอบครับ ชอบกินหญ้าสดมากกว่าชอบกินอาหารครับพูดตรงๆเลยนี่ฮะชุดนี้เป็นชุดไฮบริดครับ นี่เลย นี่ครับเป็นสาวเสมอกันเปี้ยเลยตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยครับ นะฮะตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย ในวันที่เป็นสาวครับรอการตรวจท้อง ชุด3ตัวนี้เป็น gen 2นะครับเป็น gen 2เป็นลูกของเจ้าน้ำขึ้นนะฮะ สายพันธุ์ Shorthorn นะครับ2ตัวนี้3ตัวนี้นะ3ตัวนี้เป็น gen 2อยู่นะครับก็ดูหลังแบบนี้ นี่เลยครับสาวๆครับ รอการตรวจท้องก็ประมาณ สิ้นเดือนนี้ครับก็เดี๋ยวรู้ครับว่า จะ มีลูกน้อยอยู่ในท้องแล้วก็พร้อมจะเดินรวมแปลงหญ้าหรือยังนะครับ พร้อมจะเดินแปลงหญ้าหรือยัง นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้นี่แดงๆ นี่ก็ลูกเจ้า น้ำขึ้นเหมือนกันสายพันธุ์ Shorthorn นะครับแต่ว่าตัวทางสายแม่เนี่ยนะครับนะฮะไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นลูกของไอ้เจ้าน้ำขึ้นเลยโดยตรง ส่วนตัวสีดำตัวนี้เป็นลูกของ ตัวนี้เป็นลูกของแบงกัสนะครับแองกัสนะครับตั้มจะใช้เลือดร้อยเป็นหลักนะฮะ นี่แองกัสนะครับ ตัวนี้เป็น gen 3นะครับเป็น gen 3ละ ทางแม่เนี่ยนะครับเป็นแองกัสเจ้าฮีโร่ผสมกับเจ้า กับบามันนะครับบามันเลือดสูงนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็มาใส่แองกัสสีดำเข้าไปอีกนะครับนี่ออกเป็นแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็น gen 3เช่นเดียวกันนะครับเป็น gen 3เช่นเดียวกันตัวนี้เป็นแม่เป็นเฮียฟอร์ดกับ บวกกับ บามันนะครับแล้วก็มาใส่ Shorthorn ครับ Shorthorn เนี่ย เหตุผลในการน้ำใส่เนี่ยคือต้องเพิ่มตรงหน้าตัดสันในให้มันกว้างขึ้นมันเป็นหน้าส่วนที่ได้ราคาสูงสุดนะสำหรับ ตรงสัดส่วนนะครับตรงของสันในหรือว่า tenderloin นั่นเองนะฮะเป็นส่วนที่สูงสุดละสำหรับตรงส่วนของราคาที่เล่นนี่ก็ตัวนี้ก็ gen 3ครับตัวนี้เป็น gen 3เหมือนกันสวัสดีครับคุณยูทีฮันนะครับนะฮะนี่เป็น gen 3เหมือนกันตัวนี้ gen 3เป็นสาวๆครับก็ตอนนี้ลูกในท้องก็รออุ้มท้องกันอยู่ นี่คือชุดที่ออกมาเป็นสาวนะเดี๋ยวตั้มจะพาไป ชมชุด gen 3ที่อยู่ปัจจุบันที่เป็นชุดเด็กๆอีกตอนนี้เราได้เห็นเป็น พวกที่เป็นสาวๆแล้วนะพาไปชมกันต่อ นี่ อ่ะอ๋อผ่านก็พอดีเลยนี่ใครอยากทำแบบคอกนะครับง่ายๆนะแต่ว่าทำพิมพ์เขียวทำแล้วจบง่ายๆนะครับ นี่เลยฮะแผ่นที่ขึ้นลงวัวครับต่อจาก ซองการจัดการนี่ครับ นะฮะ ก็ทำเผื่อพื้นที่ไว้ก็พอครับถ้าพร้อมแล้วค่อยลงตัวนี้จะเป็นทางขึ้นลงแบบ10ล้อนะครับ10ล้อแล้วตรงนี้ข้างๆจะเป็นของ รถกระบะนะครับนี่ นะครับก็จะมีตัวเปิดปิดปกติ เลยนะนี่แบบนี้ได้ตัวปกติมีซอง ตัวเสียบเพื่อ safety นะครับขึ้นลงแล้วก็เป็นแบบทึบนะครับคงเป็นแบบทึบนะ ถ้าเป็นไปได้เป็นแบบทึบจะดีมากวัวเวลาเห็นแบบเป็นช่องไฟหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบกลัวหน่อยเวลาขึ้นลงมีอย่างเงี้ยจะขึ้นลงง่ายหน่อยนะครับ อ่ะ มาชมกันต่อนี่ชุดนี้ไซส์ประมาณ1ขวบครับไซส์ประมาณ1ขวบ ชุดนี้เลยนี่เป็นไฮบริดนะครับชุดนี้นี่ gen 3กันนี่ครับ เห็นไหมตัวนั้นจะเป็นแม่จะเป็นสายชาโลเล่กับบาร์มันแล้วก็มาใส่ของเจ้าน้ำขึ้น นะครับตัวนี้ เป็นพวกชุดของ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้แม่เป็นแองกัสนะครับแล้วก็แม่แองกัสบุกบาร์มันมาใส่พ่อเป็น Shorthorn หรือเจ้าน้ำขึ้นเนี่ยครับ อันนี้เป็นพวกไซส์ประมาณสักขวบหนึ่งนะครับโดยประมาณนะขวบประมาณสัก ขวบ2เดือนขวบ3เดือนบ้างเนี่ยครับนะฮะในชุดนี้เลย นะฮะชุดนี้เป็นชุดที่สาวขึ้นมานะครับแต่ยังไม่ไปไม่ถึงชุดที่พร้อมจะผสม นะฮะตั้มก็จะมีเขาจะเป็นชุดของ เรียกอะไรเป็นชุดยุโรปเลือดสูงหรือเป็นถ้าที่ตั้มเรียกกันในฟาร์มเรียกว่าไฮบริดนะครับแล้วก็มีการขุนแบบ in-house นะฮะ in-house เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้ผลิตที่ทำตั้งแต่เริ่มนะครับนะฮะจนทั้งไปถึงปลายทางนะครับที่ทุกท่านสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้อย่างสบายใจแล้วก็แน่นอนครับปราศจากเรื่องของ โรคติดต่อนะครับที่ไปสู่คนนะแน่นอนระดับตั้งแต่ระดับสายพันธุ์เลยที่เราควบคุมพันธุ์เพราะเราใช้เลือดร้อนในการจัดการเป็นหลักเลยในการทำงานนะครับระดับสายพันธุ์ค่อนข้างจะเป๊ะมากกับที่ลุงเชาวฟาร์มนะฮะเพราะเราเลี้ยงวัวมา50 กว่าปีแล้วแล้วก็แน่นอนครับชุดพวกนี้นะฮะที่เป็นลูกของเจ้าน้ำขึ้นจะเห็นตัวพีข้างหลังไหมเดี๋ยวทำให้ดูนี่ ตัวพีข้างหลังนี่เห็นไหมครับพวกนี้เป็นพวกไม่มีเขาไม่เคยโดนขุดเขานะ เพราะว่าเจ้าน้ำขึ้นเนี่ยสายพันธุ์เจ้าทอนเนี่ยนะครับนะเป็นวัวที่จ่ายลูกไม่มีเขานะครับจ่ายลูกไม่มีเขาโตขึ้นมาก็ไม่มีเขาด้วยเช่นเดียวกันบางคนบอกว่าก็ใช่สิลูกวัวตั้งแต่เด็กๆจะมีเขาได้ยังไงล่ะ <laughs> ไม่ถึงโตขึ้นมาก็ไม่มีเขามาด้วยเด้อ <laughs> นะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งข้อดีของสายเลือดของเจ้าน้ำขึ้นนะสายพันธุ์ชอทอนนะครับ นี่คือลูกเจ้าชอทอนแล้วไปพาดูรุ่นเล็กอีกนี่เป็นรุ่นประมาณสักขวบหนึ่งครับ สักประมาณสักขวบคุณวัวประมาณสักช่วง ปีที่แล้วประมาณสักกุมภาบ้างนะครับมีนาบ้างชุดนี้นะ นี่ไขมันโอ้กำลังเขาเรียกอะไรกำลัง เต่งตึงนะเต่งตึงแล้วก็มาดูชุดเด็กๆครับชุดนี้เป็นชุดไซส์ประมาณสัก5 เดือนเนี่ยพวกนี้จะเป็น gen 3ทั้งหมดเลย เนี่ยครับที่เห็นอยู่นี่คือ gen 3ทั้งหมดเลยไซส์ตั้งแต่5 เดือนจนถึงประมาณสัก10 เดือนครับชุดนี้ เป็นไงครับเนี่ย gen 3หมดเลยฮะเห็นไหมครับนี่ แล้วก็ มีบางตัวนะครับนะฮะข้ามระดับสายเลือดจากบราห์มัน ชุดทีจากแองกัสดำข้ามไปเป็นแองกัสแดงแล้วนะสำหรับในชุดนี้ชุดนี้เป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยซึ่งอย่างที่ตั้มบอกครับถ้าระดับสายเลือดที่มันสูงขึ้นนะ สูงขึ้นเชื่อตั้มไหมว่าตัวเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าดูเหมือนพวก F2 นะ มันจะไม่ดูเหมือนพวก F2 เพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจกลไกของการบิดสายเลือดว่าการที่บีดเลือดสูงๆนะครับหอบด้วย แล้วก็ตัวไม่ได้ขนาดใหญ่ขึ้นนะอย่างที่คิดแต่เรื่องของ ค่ามาบิ้งหรือว่าความนิ่มของเนื้อเนี่ยมันก็จะมหาศาลนะครับก็แตกต่างไปเพราะฉะนั้น ต้องไปอยู่ภายในพวกนี้เขาเรียกเป็นพวกเพชรเม็ดงามนะครับพวกเพชรเม็ดงามเป็นส่วนหนึ่งที่ตลาดในประเทศไทยต้องการมากๆนะครับต้องการมากตลาดในไทยต้องการมากๆเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลหนึ่งเลยว่า ต่างประเทศแทบจะไม่ได้จับเลยนะครับจะเป็น เชลฟ์ที่อยู่ในไทยเป็นหลักเลยที่จับกลุ่มนี้ได้เท่านั้นนะครับจับกลุ่มนี้ได้เท่านั้นนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งครับที่เราบีดแล้วตลาดตอบรับนะครับสำหรับชุดไฮบริดนะครับชุดไฮบริดชุดนี้นะครับตัวนี้เป็นชุดเล็กๆนะครับนะฮะตั้งแต่5 เดือนพวกนี้5 เดือน เนี่ยพวกนี้5 เดือนตัวพวกนี้เป็นไอ้3ตัวนี้เป็นลูกของ เจ้าหมีแดงเป็นแองกัสเลือดร้อยสีแดงนะแต่ผสมไปบางทีแม่ก็เป็น ลูกเจ้าฮีโร่ที่เป็นแองกัสดำนะครับก็ออกมาเป็นสีดำส่วนตัวแดงตัวนู้นน่ะลูกเป็นสาย Shorthorn กับแม่บราหมันแล้วก็ผสมกับไอ้เจ้าหมีแดงตัวสีแดงนั่นนะก็เลยกลายเป็นสีแดงนะก็แล้วแต่ยีนแต่ตัวว่าตัวไหนจะไปข่มมากกว่ากันนะครับนะฮะสุดท้ายปุ๊บมันไปขึ้นอยู่กับการที่เราจะต้องทำเรื่องของน้ำหนักนะครับที่ต้องตอบโจทย์ได้ดีเช่นเดียวกันพร้อมกับอยู่ในเนี่ยอากาศชื้นๆแบบนี้จริงๆมันต้องหอบต้องโยนนะต้องหอบต้องโยนนะครับนะฮะดูยืนปกตินะครับธรรมดาธรรมดาสบายๆเลยแล้วดูนะตั้มมีอะไรให้มั่งไหม ของกิน มีหญ้าสดมีฟาง แล้วก็มีวิตามินดูมันไม่เลือกกินอะไร เป็นเลือกกินหญ้าสดครับพี่น้องครับนะฮะเป็นเลือกกินหญ้าสด ช่วงนี้มีให้กินก็กินนะฮะเพราะจริงๆอ่ะที่ลุงเชาวฟาร์มจะเป็นฟาง 100% เพราะว่าของตั้มมันเป็น นี่ตั้มจะชี้ตัวนี้เป็นF3 ที่เป็น F3 ที่เป็นวากิวนะครับ F3 พ่อเขาเป็นวากิวแดงนี่ครับนี่ตัวนี้น้ำเชื้อได้มาจากช่างลุงนะตัวนี้ได้น้ำเชื้อมาจากช่างลุงเพราะว่าตั้มไม่มีตัวนะครับตั้มใช้น้ำเชื้อจากช่างลุงเป็น วากิวแดงนะครับตัวนี้นี่ สวัสดีครับก๊อฟนะฮะก๊อฟฮอปแมนผู้ดูแลกีบของลุงเชาวฟาร์มนะครับทั้งฟาร์มเลยนะฮะ ใครแบบว่าอยากแก้ไขกีบลองติดต่อก๊อฟได้นะครับนะฮะน้องเมย์นี่คนนี้ก็ดูแลประกันชีวิตของชาวฟาร์มเช่นเดียวกันครับน้องเมย์ที่ส่งหัวใจนี่ นะครับก็มีหลายท่านครับที่ชำนาญแต่ละด้านนะครับนี่ถ้าใครอยากเห็นนี่ตัวนี้นี่ F3 F3 เหมือนกันนี่ F3 F3 ต้องสังเกตครับ วัวเป็นวากิวเป็นยังไงตูดจะคล้ายๆกับ ตูดจะคล้ายๆกับวัวนมเนี่ยดูนะนี่ดู เห็นไหม รู้สึกไหมมันจะไม่มีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเม็ดมะนาวออกมาจะไม่เป็นมะนาวออกมาไม่เหมือนแบบพวกบราหมันไม่เหมือนพวกแองกัสเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหมเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วก็ตูดจะแหลมๆนะครับหลังจะเป็นแบบเป็นอย่างนี้มันจะไม่ใช่เป็นแบบนี้ เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ นี่เลยนี่เลย นะครับตัวนี้เลยตัวนี้เป็น F3 นะครับแต่ในสายเลือดเนี่ยคือตรงส่วนของ แม่เนี่ยนะครับตัวสายแม่ก็เป็นบราหมันกับ Shorthorn แล้วก็ ตั้มมาใส่ตรงส่วนของวากิวเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นเพศเมียนะ ตั้มก็มีโจทย์แล้วว่าตัวเนี้ยเอาไปใส่ต่อเป็นใส่อะไรต่อนะ คราวนี้ต้องการเพิ่มไซส์นะครับต้องการเพิ่มไซส์ปัญหาเลยของ ตรงส่วนของวากิวที่ตั้มเจอนะที่ฟาร์มตั้มส่วนตัวนะวัวมันขนาด drop ลง วัวมันขนาด drop ลงแล้วก็ ตั้มมีความรู้สึกว่ามันไม่เขาเรียกไม่หนำใจสำหรับคนทำวัวเนื้อแบบตั้มอ่ะตั้มต้องการอัตราแลกเนื้อที่มันเยอะๆหน่อยนะครับเป็นไงวากิวแดงนะครับนี่วากิวแดง นะฮะ นะไม่เสียเวลานะทำมาปีนี้เข้าสู่ปีที่8ดูตัวเมียแล้วเหรอไปดูตัวผู้กันต่อครับนี่ ดูตัวเมียดูตัวผู้กันต่อไปเลยไปเลย เดินไปดูกัน วันนี้มาแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะทันยุคทันเหตุการณ์นะที่ หลายๆฟาร์มหลายๆเอเจนต์ตามหาวัวกันอยู่ก็ วันนี้พามาชมอีกขนาดหนึ่งนะครับ แล้วก็แน่นอนครับตอนนี้ขี้วัวก็ไม่ธรรมดานะ มีคนตามหาเยอะเหมือนกันเมื่อวัน ไหนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มาถามซื้อโอ้โห ซื้อเป็นคันรถเหมือนกันนะมันเล่นไปโอ้ใช้ได้นะแต่ว่าเขาบอกว่าต้องแบบไม่มีเจือปนโอ้บอกสบายเลยครับที่ฟาร์มผมนี่กินแต่ ฟางแต่หญ้านะครับอาหารนิดหน่อยนะฮะเพราะนั้นไม่มีอะไรเจือปนมากกว่านั้นเป็นกินปีทั้งหมดอ่ะในนี้เลยครับ เพศผู้นะครับเจน3นี่เลย แองกัสแดงครับเจน3เป็นไงครับ นี่ฮะการที่ใส่เลือดร้อยทั้งระบบเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหม รู้สึกอะไรไหม ตัวนี้ไซส์ประมาณสัก น่าจะ7 เดือนนะน่า7 เดือนนี่ครับพ่อเดียวกันพ่อเป็นเจ้าหมีแดงครับนี่คือลูกเจ้าหมีแดงทั้งนั้นเลย แองกัสแดงเลือดร้อยครับเนี่ยลูกเจ้าหมีแดงทั้งนั้นเลย นะ ค่อยๆดูไปพร้อมกันนะค่อยๆดูพร้อมกันจะเห็นว่าตรงส่วนของ หนังใต้ลึงก็จะกระชับนะครับนะฮะจะไม่ได้หย่อนยานนะครับจะไม่ได้หย่อนยานจะค่อนข้างจะกระชับนะสำหรับ หนังใต้ลึงถ้าแบบว่าเป็นเขาจะเป็นพังผืดแบบนี้เลยเนี่ยเขาเรียกว่าระดับของวัวโซนร้อนก็จะเยอะหน่อยนะครับถ้าเป็น ตัวนี้กระชับขึ้นก็จะมีติดไปยุโรปค่อนข้างจะเยอะหน่อยเนี่ยครับนี่เจน3โอ้ดู 7 เดือนมันแล้วนะเห็นไหมนี่แหละคือวัวยุโรปโอ้มันแทงโป๊เข้าไปเลย เนี่ยไง โอ้ ยังไงครับนี่ก็ใช่นะนี่ก็ใช่ นี่เลยนี่คือลูกเจ้าหมีแดงเหมือนกันครับ เนี่ย เดี๋ยวหลังฝนนี้ต้องใส่ต้องเอาไปทดลองเทสมั้งเนี่ยฮะ <laughs> เนี่ยครับแล้วก็ยังมีอีกครับนี่จะมีเล็กสุดนู่นเลยครับนี่แบบนี้ครับนี่5 เดือนครับ ไซส์5 เดือนนี่คือเพศผู้นะครับที่เป็นเจน3กำลังขึ้นมาใหม่เลย นะขึ้นมาใหม่แล้วก็ ผ่านทนร้อนมาแล้วผ่านคือผ่านฤดูร้อนมาแล้วเพราะว่า คลอดเมื่อประมาณสักสิ้นปีแล้วก็ผ่านมากันนะครับตอนนี้เข้าสู่เดือน6แต่คันรันเข้าเดือน7กันเนี่ยครับผ่านความร้อนแล้วนี่มาเจอ เขาเรียกหน้าฝนฤดูกาลแรกของเด็กๆเขานะครับมาเจอกันก็ต้องดูตอนนี้ก็ตัวไม่โยนแล้วก็ดู น้ำลายไม่ยืดนะแล้วก็ สามารถอยู่กับเขาเรียกอะไรพวกแมลงวันได้นะครับของตั้มจะไม่ค่อยมียุงนะไม่ค่อยมีพวกเหลือบเท่าไหร่เพราะว่าตั้มใช้ตัวรัดหลังนะครับรัดหลัง ถ้าเยอะๆหน่อยต้องก็ใช้รัดหลังลาดทีนึงนะครับนะฮะช่วยกันยุงแล้วก็แมลงดูดเลือดได้นะครับนะฮะแต่ตัวของแมลงวันเนี่ยก็ต้องเป็นเหยื่อนะครับที่คุณสามารถหาได้ที่ในแบบพวกชิปปี้มันก็จะมีขายพวกเหยื่อแมงวันนะฮะที่จัดการแต่ถ้าเป็นพวกยุงหรือ เหลือบนะครับนะฮะ หรือว่าแมลงดูดเลือดเนี่ยก็ต้องใช้ตัวรัดหลังเนี่ยเป็นตัวจัดการแล้วก็จัดการเรื่องของพยาธิภายนอกได้ด้วยก็คือไม่ต้องไปฉีดตัวของพยาธิภายนอกนะ ครับก็สามารถจัดการได้ด้วยหรือเป็นขี้เลื้อนอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับนะฮะประมาณสักของตั้มมาทำโปรแกรมประมาณสัก2 เดือนครั้งนะครับนะฮะ ถ้าแบบไม่มีก็ไม่ต้องล่าถ้ามีก็ลุยเลยนะครับก็ของสังเกตของตั้มไม่มีมุ้งนะตั้มไม่มีมุ้งอยู่ในดงอ้อยนะครับอยู่ในดงข้าวนะครับอยู่ในดงมัน ก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยเรื่องของพวกยุงหรือว่าพวกแมลงดูดเลือดแต่เราอยู่ได้ครับสบายๆนะฮะเราทดลองกับตัวนี้มาทั้งวัวอะไรนะทั้งวัวตั้งท้องวัวแม่เลี้ยงลูกนะครับแล้วก็กับพวกวัวสาววัวหย่านมทดลองมาละหลายปี work นะครับ work ก็ดูผิวพรรณสิเนี่ยนี่ครับนะฮะก็สังเกตเลยว่าเราจะไม่มีมุ้งเลยนะครับไม่มีมุ้งลงเลย ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคืออาคารมันเยอะครับอาคารเลี้ยงวัวมันเยอะเลี้ยงมาตั้ง50 กว่าปีเนาะมันก็ต้องแบบเนี่ยสะสมเรื่องของ ตัวอาคารรูปแบบแล้วก็เรื่องของพันธุ์เขาเรียกอะไรปรับปรุงพันธุกรรมไปด้วยนะครับนี่ฮะ นี่เลยเดี๋ยวตัวนี้จะเป็น นี่ก็เป็น gen 3นะแต่เป็น gen 3ที่ทางแม่เนี่ยนะครับเป็นชาโรเล่กับ ชาโรเล่กับบามันแล้วก็ทางพ่อเนี่ยเป็นหมีแดงนะครับนะฮะเป็นแองกัสแดงเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยครับนี่ สภาพแบบนี้ออกเป็นลายเสือๆนะแต่ถ้าเป็นที่อเมริกาโหชอบมากต้องก็ไม่เข้าใจอเมริกาชอบลายเสือมากนะครับเขาบอกลายเสือนุ่มดีว่า ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นลูก Shorthorn ตัวนี้เป็น F2 นะครับตัวนี้เป็น F2 นี่ตัว F2 นี่ F2 ต้องดูจากที่แม่เขาก่อนครับแล้วก็ถึงจะบอกได้ว่าเป็น F อะไรนะฮะ ไปดูพ่อต้นทงเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวต้องดู จากแม่เขาด้วยแล้วก็แน่นอนครับมาดูรุ่นไซส์ประมาณสักขวบหนึ่งครับนี่แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นF3 ที่ แม่เป็นชาโลเล่กับบรามันแล้วก็พ่อเป็น Shorthorn พวกนี้ไม่เคยโดนขุดเขาครับใช้ประมาณขวบนะฮะใช้ประมาณขวบนิดๆเนี่ยฮะ เดี๋ยวพวกนี้เลย2ตัวนะครับนี่ พวกชุดนี้จะไม่โดนขุดเขานะครับเพราะว่าไม่มีเขานะแล้วก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับยุโรปเยอะนะครับสังเกตที่ สะดือนะครับในสะดือ ค่อนข้างจะกระชับมากๆเลยนี่ นะครับ นี่ฮะสะดือค่อนข้างจะกระชับมากแล้วตัวประมาณสักขวบนิดๆมันเริ่มเทิมเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็น F3 ที่ค่อนข้างจะอายุ เนี่ยครับเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับเพิ่มมาหน่อยก็ไซส์ประมาณสัก 8-9 เดือนนะครับ 8-9 เดือนก็จะอยู่ใกล้เคียงกับ สายพันธุ์ที่เขาเรียกอะไรเลือดสูงนะครับเลือดสูงมากๆสำหรับเป็น F3 นะฮะ นี่เลยตัวนี้ น่าจะเป็นลูก ถ้าผัดขนแบบนี้ตั้มชอบนะตั้มชอบนะการผัดขนแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับวัวยุโรปที่อยู่เขตโซนร้อนแบบประเทศไทยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนี่ก็เช่นเดียวกันครับเนี่ยขนแทบไม่ค่อยมีเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันแย่นะเป็นเรื่องที่ดีวัวออกมาเนี่ยขนเยอะๆไม่เป็นไรครับแต่ประมาณสักหย่านมเนี่ยแล้วขนหายไปอยากตั้มพาไปดูฝั่งคุณต่อ ขนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะที่มันบอกถึงการเขาเรียกปรับให้การปรับตัวของเขานะครับนะฮะการปรับตัวของเขาค่อนข้างดีจำได้ไหมนี่ตัวนี้ ตอนออกมาประมาณ5 เดือนประมาณ5 เดือน ขนหยองเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับตัวนี้จำได้ไหมวันนี้เป็นไง เกลี้ยงเกาลิเขาเรียกขนไม่มีเลยเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับเนี่ยขนไม่มีติดอย่างเงี้ยอยู่สภาพ โซนร้อนแบบบ้านเราเนี่ยสบายๆเลยนะครับนี่เป็นไงฮะแล้วก็สามารถทนต่อโรคที่เขาเรียกอะไร ที่แบบโหดที่สุดนะครับนะฮะในโซนร้อนแบบบ้านเราได้ผ่าน lumpy skin มาแล้วผ่านปากเท้าเปื่อยมาแล้วแล้วก็แน่นอนครับกำลังนะฮะที่จะผ่านฝนนะครับอีกไม่นานนี้จะกำลังจะผ่านฝนแล้วดูการกินง่ายนี่ดูท่านจะให้ดูภาพในการกินของเขา นี่ครับ ชอบมากครับนะฮะหญ้าประเทศไทยฟางประเทศไทยโอ้โหของโปรดของเขาเลยนะครับของโปรดของเขาเลยแล้วจะไม่ได้ใช้ว่าเขาใช้คำว่าฟางแลกเนื้อหรือว่าใช้หญ้าแลกเนื้อได้ยังไงก็ดูสิ อยู่ง่ายกินง่ายอาหารมีนะไม่ได้ไม่มีนะ ไม่ใช่แบบแบ่งพวกแบ่งพวกแบ่งพวกนะมีนะแต่ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ชอบเนี่ยหญ้าหอมๆนี้ครับเนี่ยชอบมาก นะฮะหรือว่าฟางหอมๆของคนไทยเนี่ยชอบมาก นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พามาติดตามพามาชมนะครับกับชุดนะฮะที่เป็นยุโรปเลือดสูงหรือที่ลุงเชาวน์ฟาร์มจะเรียกว่าไฮบริดนะครับเป็นสายพันธุ์ไฮบริดนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วก็อีกทางหนึ่งที่เราได้พิสูจน์กับตัวเนื้อใครที่มาลุงเชาวน์ฟาร์มก็สามารถที่จะ พิสูจน์ได้นะครับนะฮะเรามีตู้แช่แข็งนะครับ สำหรับทุกท่านมารับกลับได้นะครับนะฮะในแต่ละสัดส่วนนั่นเป็นส่วนที่เราสามารถ เคยอะไรดีกว่าคำพูดที่ตั้มพูดซะอีกนะที่ทุกท่านสามารถที่จะมาจับมาจองได้นะครับสนใจนะฮะก็ติดต่อที่ 0915215332 นะครับ 0915215332 ครับเราเลี้ยงวัวมา50กว่าปีแน่นอนทุกท่านก็สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้นะครับสวัสดีครับคุณ ชัศวัฒน์นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณจินมณีรัตน์สุขการนะครับนะฮะสวัสดีครับแล้วก็มีใครอะเมื่อกี้สวัสดีพ่อใหญ่อาร์มครับอยากเห็น เจ้าแซลมอนครับโอ้ยแป๊บนึงนะตั้มพาไปดูนะพ่อใหญ่แป๊บนึงนะพ่อใหญ่อาร์มตั้มพาไปดูอยู่ฝั่งนู้นอยู่คนละฝั่งพอดีเขาได้สิทธิพิเศษอ่ะไปเดี๋ยวพาไปดูดีกว่านู่นอยู่ฝั่งนู้น โน่นสิทธิพิเศษเขาอยู่คอกเดียวครับนะพ่อใหญ่อาร์ม เดี๋ยวพาไปดูครับเจ้าแซลมอน โอ้ตั้งชื่อให้เสร็จสรรพเรียบร้อย <laughs> ป่ะไปชมกันอยู่ฝั่งนู้นครับนะฮะวัวที่ติดจองก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นกันซะแล้ว ป่ะ เดินหน่อยเดินหน่อย พื้นที่ไม่เยอะครับแต่ว่าเดินเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมจะสังเกตไหมไม่มียุงมุ้งเลย นะครับเราใช้ตัวรัดหลังเป็นตัว control เรื่องของ ยุงแล้วก็แมลงดูดเลือดนะครับเป็นตัว control ได้ค่อนข้างจะดีเลย เนี่ยป่ะ เอ๊ะอยู่ไหน นั่นนั่นนั่นครับเห็นแล้วอยู่นู่น อ่ะโน่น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  หล่อมากครับนิสัยดีชอบเล่นกับคนนะครับนะฮะ นี่ครับ พามาชม ฝั่งนี้เป็นคอกที่ ติดจองแล้วนะครับ นี่ชุดนี้ก็ติดจองแล้วนี่ ชุดนี้เตรียมตัวไประยองครับมีทั้งบะมันเลือดสูง แล้วก็มีบะมันเลือดร้อยนะครับนี่ชุดนี้ นะฮะนี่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  นี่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  นิสัยดีมากนะครับนี่นิสัยดีมาก สีเข้มนะครับนักแข้งเบลเลอร์เทอร์เลย นี่ฮะ ยินดีเจ้าของด้วยนะครับสมบูรณ์น่ารักมากแล้วก็ดูปฏิกิริยาทางความเชื่องดีมากครับนี่เลยฮะ นะ ไม่เคยขุดเขาเช่นเดียวกันครับนี่ก็จะมีแต้มๆมาแค่นี้ครับไซส์ประมาณสักขวบกว่า นะครับไซส์ประมาณสักขวบกว่า เข้มแดงแดงมากนะฮะ อีกหนึ่งสุดหล่อครับเป็นลูกชายของเจ้าน้ำขึ้นนะครับ ตัวนี้นี่ พาไม้ชมไม้ชื่นใจครับท่านเจ้าของนี่เลยครับ นี่ฮะมีเจ้าของแล้วนะครับนะฮะสำหรับ เขาตั้งชื่อว่าน้องแซลมอน <laughs> นี่เลยครับนี่ดูความหื่นดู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 โอ้โชว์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 ดาบโชว์ดาบโชว์ดะโชว์ดะนี่ โอ้โชว์ดาบจะโชว์ดาบครับโอ้เนี่ย ฝั่งนู้นเป็นตัวเมียครับ <laughs> จะโชว์ดาบซะหน่อยนี่ครับเป็นยุโรปนะฮะเป็นไฮบริดครับ เป็นไฮบริดครับโอ้ดูสิดูสิโอ้ดูความหื่นกระหายของเจ้าแซลมอนเขาโอ้หื่นมากหื่นมากนะครับนี่เลยโอเควันนี้ผมขอลาก่อนนะครับนะได้เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกัน นะฮะสนใจยังไงก็ติดต่อที่ 0915215332 นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องYouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อวันนี้สวัสดีครับ